ขายของกินแต่ลูกค้าทักมาบอกว่าขึ้นรา แต่มันมีพีคกว่านั้นค่ะทุกคน
จำได้ว่าตอนนั้นที่เห็นข้อความเด้งขึ้นมา
ยอมรับเลยว่าตกใจมากๆ เพราะราจะเกิดจากความชื้น ซึ่ง freeze dry เนี่ยมันเป็นการดึงความชื้นออกจากตัวสินค้าทำให้มีความแห้งแล้วก็กรอบ และพวกเราผลิตล็อตต่อล็อตเลยค่ะ ไม่เคยใช้ของค้างสต็อก มั่นใจมากๆเลยว่าจะไม่มีราขึ้นแน่นอน เลยรีบสอบถามลูกค้าเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนที่มีรามาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
วง
และพอลูกค้าส่งรูปมาให้ พูดเลยว่าวินาทีนั้นคำว่ายกภูเขาออกจากอกเป็นยังไง เรารู้ซึ้งทันทีเลยค่ะ เพราะตรงที่ลูกค้าวงมาให้และคิดว่ามันคือรา จริง ๆ แล้ว มันคือเนื้อผลไม้ค่ะ ด้วยความที่แบรนด์ของเราใช้เนื้อผลไม้ 100%ผสมกับตัวโยเกิร์ต ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะสีรสชาติกลิ่นทำให้พวกเปลือกบลูเบอร์รี่ก็ดีเม็ดสตรอเบอรี่ก็ดีหรือเนื้อผลไม้ต่างๆ
ทำ
จะเห็นค่อนข้างชัด ลูกค้าบางท่านอาจเข้าใจผิดว่าน้องเป็นราได้ค่ะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แต่มีอยู่หนึ่งเคสที่ทำให้พวกเราตกใจมากที่สุด
ค่ะ
คือเคยมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่พวกเราทำลงช่องสาธารณะว่าขนมเหมือนมันมีราหรือเปล่าคะ ซึ่งเราตกใจมาก ก็เลยรีบทักไปสอบถามลูกค้า
ก็เลย
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ตรงที่ลูกค้าวงมาให้น้องคือเปลือกบลูเบอรี่ค่ะ
ให้
ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราตั้งใจถ่ายให้เห็นตรงนี้ชัดๆ เพราะอยากเอาตรงนี้มาโปรโมทด้วยซ้ำว่าแบรนด์ของเราใช้เนื้อผลไม้แท้ๆผสมลงไป
อืม
พอลูกค้าทักมาบอกว่าตรงนี้เหมือนรา
ไป
เราก็เลยยิ่งตกใจกันมากๆเลยค่ะโชคดีมากๆเลยที่ลูกค้าเข้าใจแล้วก็ช่วยลบเมนต์ให้
ค่ะ
ดังนั้นใครที่เห็นคลิปนี้ถ้ามารับโยเกิร์ต
ให้
freeze dry imyo ไปอร่อย แล้วก็เจอแบบนี้ ขอย้ำอีกทีน้องไม่ใช่รานะคะ
บลูเบอร์รี่